สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บมาฝากพี่ตอนน้องครับได้เป็นราดหน้าทะเลรวมครับพี่น้อง ใส่กุ้งจุกๆเลยครับผักกับผักแกงมาหลายอย่างเลยครับเอาเว้าหลายอย่างครับพี่น้องอย่าถึงครับมาสืบสาวบ่าวต้อมครับมาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามทางไกลทางไกลมาสืบสาวบ่าวต้อมครับ ป๊าดที่โถพี่น้อง ใส่กุ้งจุกๆเลยโอ้ย กุ้งใส่แบบใหญ่พี่น้อง อืม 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 จัดไปสามโซ่เลยพี่น้อง อืม อืม สดคักขนาดพี่น้อง อันนี้บ่าวต้อมมาใส่เพิ่ม ซื้อเพิ่นมาเด้อครับพี่น้อง ใส่ตัวของเพิ่นก็จะบ่ใหญ่แรงพี่น้อง อืม อืมสดคำปุ่มๆ อืมใส่ใหญ่ๆนี่แซ่บพี่น้อง ยามเวลากินมันเต็มปากเต็มคำพี่น้อง อืม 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 ส้มบ่พอพี่น้อง มีมะนาวใส่เลย อืม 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 แซ่บคักขนาดพี่น้องเมนูนี้ ราดหน้าทะเลรวมใส่กุ้งจุกๆแกมกับผักหลายๆเนี่ยโอ้ย เข้ากันคักขนาดพี่น้องครับถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพหมู่ม่ำจะได้ครับขอโทษขออภัยนำเด้อครับถ้าไผมาคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำอยู่ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ